ที่คุณเรียกฉันเข้ามาพบ เพราะจะให้มาช่วยเลือกชุดแต่งงานงั้นเหรอคะ
ฉันไม่ได้ให้คุณช่วยเลือก ฉันแค่ถามว่าคุณเห็นด้วยกับชีวีไหม ก็แค่ตอบมา
ก็แง่แหละค่ะ ชุดแต่งงานแพงๆแบบเนี้ย ต่อให้ขอทานใส่ ก็ยังดูดีนะคะ
ในหัวของคุณเนี่ยคงมีแต่เรื่องเงินเงินทองทองของแพงๆสินะ คงไม่มีเรื่องเทส เรื่องรสนิยม
คุณหนึ่ง
จริงสิ ฉันลืมไปว่าผู้หญิงอย่างคุณเนี่ยคงไม่มีโอกาสได้ใส่ชุดแต่งงาน เพราะเป็นพวกอีแอบ ชอบเป็นเล็กเป็นน้อย
<laughs> อ๋อ นี่เรียกฉันมาเอาคืนเหรอคะ คงโกรธมากเลยสินะ ที่ฉันไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานของคุณ
คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วย แต่ก็สะเอะเข้ามาแส่ ทั้งที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับวรทิพย์เลยสักนิดเดียว เป็นแค่พนักงานคนหนึ่งที่คุณพ่อเอามาใช้งานส่วนตัว
ถ้าฉันเป็นแค่พนักงานกระจอกกระจอกเนี่ยคุณสุวรรณผู้ก่อตั้งวรรณจักรกรุ๊ปคงไม่ไว้ใจเลือกฉันเข้ามาใช้งานส่วนตัวหรอก คุณยอมรับความจริงได้แล้วนะคะคุณทาทองว่ามัธยาคนนี้นี่แหละค่ะที่เป็นคนที่รู้ใจของคุณพ่อคุณ ไม่อย่างนั้นนะ เขาคงไม่เขียนพินัยกรรมให้คุณช่วยดูแลฉันให้ฉันอยู่ทำงานที่วรรณจักรกรุ๊ปไปตลอดชีวิตหรอกค่ะ
ฉันเนี่ยนะ ต้องดูแลคนอย่างคุณ
มีอะไรครับ
อย่ามั่นหน้าไปหน่อยเลย ฉันจะเฉดหัวคุณออกจากที่นี่เมื่อไหร่ก็ได้
ก็ลองดูสิคะ ว่าคนอย่างมัดเนี่ยจะงอมืองอเท้าให้คุณรังแกได้ง่ายๆหรือเปล่า ใช่ไหมคะคุณทนาย
คุณมัด คุณหนึ่งครับ ผมมีเรื่องจะขอปรึกษา
คุณอามีเรื่องอะไรคะ
ขออนุญาตเป็นการส่วนตัวได้ไหมครับ เรื่องที่ผมจะปรึกษากับคุณหนึ่งอาจจะ ทำให้คุณหนึ่งไม่ค่อยพอใจนะครับ
แต่คุณทนายต้องพูดค่ะ
คือ ผมคิดว่าคุณหนึ่ง ประกาศเรื่องงานแต่งงานเร็วไปนะครับ คือแบบนี้อาจจะเชิญใครไม่ทันนะครับเพราะว่าญาติผู้ใหญ่หลายท่านก็อยู่ต่างประเทศกันทั้งนั้น
ไม่ต้องมา หนึ่งไม่ได้เชิญใคร
แล้วมันจะสมควรเหรอครับญาติผู้ใหญ่ฝ่ายคุณพ่อเขาจะว่ายังไง ลูกสาวคนโตของคุณท่านแต่งงานทั้งทีแต่ไม่บอกพวกเขาเนี่ยนะครับ
นั่นสิคะ ตระกูลวรทิพย์ไม่ใช่ตระกูลเล็กๆโนเนมนะคะ
ตอนที่คุณพ่อเอาคุณมาเลี้ยงดู ก็ไม่เห็นต้องบอกกล่าวผู้ใหญ่คนไหน อย่ามาแส่เรื่องของฉัน
คุณหนึ่งครับแล้ว ถ้าไม่เชิญญาติผู้ใหญ่เลย จะจัดพิธีแต่งงานยังไงครับ
ก็แต่งแบบที่หนึ่งพอใจนี่แหละค่ะ มีหนึ่งคุณภูมิแล้วก็คนในครอบครัว ใครที่ไม่ได้รับการ์ดเชิญ ก็ไม่ต้องโผล่มาที่งาน
ละครวิมานสีทอง ดูทีวีช่องวัน31ดูออนไลน์แอป oneD.